เพื่อนๆสวัสดีค่ะ ตุ๊กจะพาไปซื้อไอติมแท่งแบบโบราณนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าไอติมหลอดค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มีแดงมีเขียวมีสไปซ์ลูก
อ๋อ อืม ก็แบบนี้เนอะ
จ้า ไม่มีเลย
รสอะไรขายดีอะคะป้า
โค้ก โค้กกระแดง
โอเค แล้วก็มีเขียวแล้วก็มีสไปซ์อย่างเงี้ยเหรอคะ
จ้า วันนี้น้ำส้มหมดไม่ได้ทำน้ำส้ม
อ๋อ เวลาเขาใส่คือเขาใส่ในหลอดอย่างนี้เลย
ใส่ในหลอดไว้ลูก
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
หนูอยากดูวิธีทำไม่ใช่อะไรไม่ค่อยเห็น
ถ้าก็ถอดเอาก่อนเดี๋ยวน้ำไอ้นี่ไม่ทัน
อ๋อ ป้าใส่ไว้แล้วใช่ไหมคะน้ำ
จ้าใส่ไว้เลยลูก ถ้ามาถอดใส่ไม่ทัน
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วเนอะ
ไม่ทันกิน
ใช่ใช่ และที่ให้มันเย็นคือเขาใส่เกลือกับน้ำแข็ง
ใส่เกลือกับน้ำแข็งลูก เอาอะไรจ้า3 แท่ง10 บาทจ้า เอาโค้กแล้วเอาอะไรอีกคะ ฮะ เอาโค้กอย่างเดียวนะ จ้า เอาโค้กกี่แท่ง โค้ก2สไปซ์1นะ
มันยังไม่แข็งอะค่ะป้า
อืมเพิ่งใส่ลงไปเมื่อกี้ ลูก
อ่า
คุณค่ะ
ป้าหนูเอาโค้กน้ำแดงน้ำเขียว
ร้านป้านะคะขายไอติมหลอด 3 แท่ง 10 บาทค่ะ ขายอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งค่ะ
เอาอะไรคะ เอาสีอะไร
พี่เอาอะไร เอาแดงหนึ่งเขียว
เอาอะไรนะลูกเอาโค้ก แล้วก็อะไรอีก สไปร์แล้วเอาอะไร เขียวนะ
พี่ใหม่เอาเขียวใช่ไหม พี่เอาแดง ถึงจะเอาโค้กแดงเขียว เออนั่นแหละ เอาโค้กสองค่ะ แดงสองเขียวสอง เอามีอยู่ยังไม่เสร็จ
แดงสองเขียวสอง
อย่างละสองเลย
แล้วผู้สวยจะไม่ตกนะ
โอ้ยไม่เหลือ
กินสีอะไรลูกเดี๋ยวยายใส่ถุงให้ สีแดงไหม
กินก่อน
เอาสีแดงไหม
ไม่เป็นไรเขาถือไว้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเขาถือ
ตุ๊กแวะนั่งกินไอติมชมบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะคะ สดชื่นเลยค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ